โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ชีวิตของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันและก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ และทำไมชีวิตแต่ละคนถึงแตกต่าง ทั้งๆที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast การใช้เงินของแต่ละคนเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูเป็นสำคัญใช่ไหมคะ ในเรื่องราวที่เขาจะแบ่งปันนี้ เขาก็แบ่งปันมาว่า บ้านที่อยู่ใกล้กัน ติดกัน แต่วิธีการใช้เงินก็จะต่างกัน ขึ้นอยู่กับคนในครอบครัว มีการสอนการใช้เงินอย่างไร มันก็ทำให้คนในครอบครัวเป็นแบบนั้นนะคะ เรามาฟังเรื่องราวของเขานะคะ บ้านสองหลังที่อยู่ติดกัน แต่วิธีการใช้เงินไม่เหมือนกันเลยนะคะ บ้านหลังแรก ขายอาหารตามสั่งค่ะ บ้านอีกหลังหนึ่งที่ติดกันเป็นร้านให้เช่าวิดีโอนะคะ บ้านอาหารตามสั่งจะมีลูกคนหนึ่ง บ้านให้เช่าวิดีโอก็จะมีลูกรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ หลังเลิกเรียน ลูกบ้านตามอาหารสั่งจะมาช่วยแม่ขายอาหาร เก็บจาน เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าถึง 3 ทุ่มทุกวันนะคะ ส่วนบ้านให้เช่าวิดีโอ ลูกนั้นก็จะนั่งเล่นเกมอยู่ชั้น2 เวลาหิวข้าว ก็จะตะโกนลงมาสั่งให้ป๊าป๋าไปซื้อข้าวร้านติดกันมาให้ถึงห้อง ลูกร้านตามอาหารสั่ง อยากได้มอเตอร์ไซค์จะขับไปโรงเรียน กว่าจะได้มาสักคัน ป่าเข้าไปม.6 เทอมสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าแม่เขาให้ค่าแรงวันละ100 บาทที่ช่วยงานที่ร้าน อีก40 บาทให้เป็นค่าขนมไปโรงเรียน อยากได้สิ่งใดก็ตามให้เก็บเงินซื้อเอานะคะ ลูกร้านวิดีโอ โทรศัพท์วันทุกขอออกมาใหม่ๆ แค่ขอแม่ให้ซื้อ เขาก็มีถือไปในโรงเรียนคนแรกเลยค่ะ มีก่อนครูด้วยซ้ำนะคะ ลูกร้านตามอาหารตามสั่งเสาร์อาทิตย์ต้องไปตลาดแทนพ่อไปซื้อของด้วยตัวเองมาที่ร้าน ลูกร้านวิดีโอเสาร์อาทิตย์ก็หยิบเงินในเก๊กไปดูหนังเดินห้างกับเพื่อนๆและแล้ววันหนึ่งนะคะ ทั้งสองบ้านไปทอดผ้าป่าต่างจังหวัด ขากลับพ่อแม่ทั้งสองคนรถคว่ำตายค่ะ ลูกร้านตามอาหารสั่งเรียนจบม.6 ได้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่หามาจากค่าแรงของตัวเองไปตลาดซื้อของมาขาย เปิดร้านตามสั่งเลี้ยงน้อง ในขณะที่ลูกร้านวิดีโอจบม.6 ได้ใช้เงินที่พ่อแม่ทิ้งไว้จนหมด ในไม่กี่ปี สุดท้ายก็ต้องบอกขายตึกของตัวเอง ลูกร้านอาหารตามสั่งเห็นลูกร้านวิดีโอติดป้ายขายเขาเอากำไรและเงินเก็บของพ่อแม่ไปซื้อตึกที่ติดกันไว้ ลูกร้านวิดีโอได้เงินไปหลายร้านผ่านจนสนุก ในขณะที่ลูกร้านอาหารตามสั่งทุบผนังให้เป็นร้านเดียวกันขยายโต๊ะมากขึ้นทำให้มีลูกค้ามากขึ้นขายดีกว่าเดิมไม่กี่ปีนะคะลูกร้านอาหารตามสั่งก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะขายของดีส่วนลูกร้านวิดีโอใช้เงินหมดจนต้องไปรับจ้าง คนหนึ่งเคยสุขสบายไปลำบาก จากคนเคยลำบากกลายเป็นคนที่สุขสบาย คนหนึ่งเคยอยากได้ทุกอย่างแค่เพียงชี้นิ้ว อีกคนกว่าจะได้อะไรมาสักอย่างต้องทำและสร้างมันด้วยตัวเอง สุดท้ายหลังจากพ่อแม่ตายแต่ละคนก็มีชีวิตตามที่พ่อแม่เลี้ยงมานะคะ ตราบใดที่เรามีอายุไม่ถึงพันปี เราก็ควรต้องสอนลูกให้รู้จักรับผิดชอบชั่วดีรู้จักความยากลำบากของชีวิตตั้งแต่วันนี้ ก็คงจะรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่หาเงินให้ใครใช้ไปตลอดชีวิตได้นะคะ และทำไมไม่สอนให้เขาใช้หาเงินที่เขาใช้เองตั้งแต่วันนี้ล่ะ นั่นก็คือเรื่องราวที่เขาแบ่งปันมานะคะถึงวิธีการสอนการใช้เงิน โดยที่ลูกนั้น ได้เรียนรู้จากครอบครัวเป็นสำคัญค่ะ การสอนลูกเรื่องการใช้เงินก็มีวิธีการหลากหลายรวมทั้งพฤติกรรมที่พ่อแม่ได้สะสมให้กับลูกทำให้รู้ว่าเขาควรมีพฤติกรรมแบบไหนจะเห็นได้ว่า บ้านสองหลังที่ติดกัน แต่วิธีการสอนลูกของเขาก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ และข้อสำคัญก็คือไม่ว่าเราที่เป็นครอบครัวจะมีฐานะยังไงนะคะ ให้เขามีหน้าที่ที่รับผิดชอบ รู้จักการใช้เงินจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก และทำให้เขากลายเป็นคนที่รู้จักใช้เงินและหาเงินด้วยตัวเองค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ หวังว่าจะให้ข้อคิดสะกิดใจเราสักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast